สวัสดีครับ ครับเมื่อคืนนี้พ่อก็ตกใจดีครับ เรื่องเขาเซอร์ไพรส์พ่อตอนสิเป่าเค้กน่ะคือ ไหนลูก
สวัสดีครับแฟนคลับ FC ช่องไทสารคามพาเพลิน
ไข่แมงมุมติ ไม่ใช่ไข่กบติ หาอะไรตักขึ้นลูกถ้าเห็นอะไรไม่ดีก็ตักขึ้นเลยเพราะว่าน้ำยังน้ำใหม่อยู่
ฝนตกนะครับต้าวหยอง ก็อยากเล่นน้ำนะครับพ่อเอ็กก็ให้
น้ำใหม่อยู่พอดี
ลงเล่นในบ่อนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าต้าวหยอง
น้ำฝนมันไหลลง มันก็เลยเปลี่ยนสีเร็วปกติมันจะ
จะเล่นน้ำสนุกขนาดไหน
เดี๋ยวซื้อไอ้สีย้อมน้ำมันเป็นสีน้ำทะเลมา ไม่ต้องปูเดี๋ยว ไม่เผื่อไม่อันนั้นไม่วันนี้เราเผื่อเอาปลามาปล่อยไง ถ้าปูกระเบื้องเดี๋ยวปลามันไม่ อยากอยู่ ปลาไม่ชอบอยู่ทันสมัย ฮะ มันก็ปลาคาร์ฟตัวใหญ่ๆสวยๆตัวเนาะ สบายดีพ่อครับสบายดีครับ สวัสดีครับผู้เข้ามาใหม่เด้อครับสวัสดีครับสวัสดีครับคนที่เข้ามาใหม่ ครับ
หนาวไหมเต้าไม่หนาวครับ วันนี้เราจะพาลงมาเล่นน้ำวุ่นวายกันอีกแล้ว บอกพี่ไม้ให้จับเด่น <laughs> พี่นาคสามดีมันอ้อม <laughs> มีปรากฏว่ารักเธอไหมหยองมีครับ <laughs> คนคิงลุก เอากล้องพ่อมุดน้ำแม่นครับผม ไอโฟนมันมุดน้ำได้ ใต้ต้นสะแบงพระทั้งโป่งแรงดังวอนวอน ใจห้ำฮีห้ำหอนคิดถึงบางอ่อนตอนอยู่เคียงไกล ก็จากไปแล้ว จากอีสาน พอเสพอะไรไหม ผมจะโยนกล้องลงไปก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม <laughs> พอสอ ยืนร้องไห้แทบบ่ออก เมื่อเจ้ามาบอกว่าเลิกกันซะ มันเจ็บอยู่เด้อ มันจุกอยู่เด้อในหัวใจ หาแหมาวานป่าบ่ทันบ่มีป่าครับ บวกหนึ่งคืออะไรครับ บวกหนึ่ง บวกหนึ่งคืออะไรเหรอ เล่นบูเพเหรอ แม่เพนมโนรัตน์ รักนะครับ อาโคหรือต้องว่ายน้ำบ่อยๆเด้อ <laughs> ครับอีแม่ โค้ยสิว่ายน้ำให้โค้ยแข็งแรงครับ คนละคนคนละคน ร้องอีก เราจะมามุดน้ำกันนะครับหนึ่ง สอง พ่อกล้องพ่อเปียก พ่อครับกล้องพ่อเปียกแล้ว นี่ไม่สนใจเลย อยู่นู่น เห็นไหมครับ เสื้อเขียวๆนู่น <laughs> พ่อเป็นคนหูหนวกเรียกไม่ได้ยิน ทำไมหน้าจอ ทำไมหน้า <laughs> หนาวจัง ดีมากลูกโคจะได้แข็งแรง <laughs> ไม่ให้ดอกไม้งามครับ ขอบคุณครับ มุดน้ำ <laughs> เปียกอีหลี <laughs> ไม่เป็นไรครับ ตังค์พ่อเยอะพ่อซื้อใหม่ได้ ไม่อันนี้มันมีขากล้องด้วยครับ สอนเสียง <laughs> เสียงกบห้อง มันอยู่ใต้มันอยู่ใต้นั้น มันไม่ได้หนาวขนคิงลุก ระวังได้ซื้อให้พ่อใหม่เด้อ ใต้ต้นสะแบงพระทังโป่งแรงดังวอนวอน ใจหำฮีหำหอนคิดถึงบางอ่อนตอนอยู่เคียงไกล เขาจากไปแล้ว <laughs> จากอีสานบ้านนาไปอยู่เมืองศรีวิไล เยอรมนีหลายปีบ่มา แม่รักอยู่บนบ้านครับ เจ้าคงบ่จำผู้บ่าวตัวดำคนเดิม ป่านนี้เจ้า คงลืม เวลาผ่านไปมันไม่มีค่า สะแบงต้นเก่าที่เฮาเคย <laughs> คนคิงลูกบัดนี่ คือเป็นสีอวบๆ มันใกล้ กล้องอยู่ใกล้ใกล้อยู่กล้อง ใต้ต้นสะแบงฟันทั้งโป่งแรง สักบาทไหม อันที่เปลี่ยนแล้วขอไป แฟนครับ ให้พี่แมนหน่อยครับก็ฝาก ซื้อบัตรให้พี่แมนด้วยนะครับ ครับ รีบซื้อนะครับผม <laughs> ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้กี่โมงนี่ คนคิงลุก อย่าหลักเหี่ยวใส่เธอไปฉี่แล้วครับไปฉี่ห้องน้ำแล้ว ใส่ชุดเพชรแดงยังเต้ายังครับ ต่อครับเอาโทรศัพท์จุ่มน้ำได้ไหมครับไม่เป็นไรลูกจุ่มเลย มีท้าต่อยด้วย <laughs> ระวังโทรศัพท์พอตกน้ำเด้อ ไม่เป็นไรครับตกพ่อก็ซื้อใหม่ <laughs> น้ำเข้าหู น้ำเข้าหู หนัก60 โลพอแล้วอย่าอ้วนมาตอนนี้ผมประมาณ64ปกติผม62วันที่กลับไปบ้านประมาณ67 67 68 มาอยู่นี่ก็ลดไปเยอะอยู่ครับ ถ้าผมหนัก62เวลากินข้าวมันก็จะขึ้นประมาณ2 โล เสียงอึ่งดังคักเต้า <laughs> น่าสงสารเต้าเล่นน้ำ รีวิวใต้น้ำหน่อยมา <laughs> จริงๆเหรอครับ เอาจริงๆเหรอครับ เอ๊ะอุ้ย หนาวปะครับว่าหนาวครับ แต่คนคิงลุกก็คือ ว่ายน้ำกัน จับอึ่งไปต้มใส่ไข่ปะครับ เต้าคุยขายบัตรแบบนี้เด้อ ระวัง ระวังมันพาปีนเด้อไม่ปีนหรอกครับ <laughs> ขากล้องพอถึงใต้น้ำไหมอ่ะ น่าจะถึงอยู่มั้ง จะได้ไม่ต้องจับ ถึงไหมอ่ะ พ่นน้ำเก่ง ผมเป็นพญานาคเลยพ่นน้ำเก่ง <laughs> อมน้ำแล้วมาพ่น ถึงไหมอ่ะ ไม่ถึง น้ำเข้ากล้อง น้ำเข้ากล้อง เอาโทรศัพท์ออกก่อนแป๊บนึง ดูก่อน มันถึงอยู่ดู <laughs> แป๊บหนึ่ง น้ำเข้าไม้เซลฟี่ อะไรครับ ไม่เป็นไรครับ พอมีตังค์ กี่โมงแล้วครับ ขออีก2 ชั่วโมงครับ <laughs> มันมีน้ำอยู่ข้างในอ่ะ เขาเรียกว่ามันจะจม <laughs> ใต้ต้นสะแบงพระทั้งโป่งแรงดังวอนวอน ใจหำฮีหำหอนคิดถึงบางอ่อน ตอนนี้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยยุงยุงอุ๊ย เนี่ย มาอีกแล้วตัวหนึ่ง มาอีกแล้วตัวหนึ่ง พ่อโทรศัพท์ตกน้ำ
หนูได้เครื่องใหม่ก็เอาเครื่องเก่าหนูให้พ่อ
น้ำมันเข้าไม้เซลฟี่ น้ำมันเข้าไม้เซลฟี่ สนิมเกาะขากล้องแน่ๆพ่อซื้อใหม่ครับ พ่อผมจะขึ้นแล้ว ให้ มีซิกแพคด้วย น้ำเข้าขากล้อง
โอ้ยเนาะ สิบ่ได้ไปหาหมอติโทรศัพท์ก็ตกน้ำติว่าหั่นน่ะ
ใช่ครับ
โอ้ยตาย
พูดเล่นนะยังไม่ตก
ครับ นี่ก็คือ บริเวณหน้าบ้านตรงนี้พ่อเฮ็ดใหม่ เฮ็ดไว้นั่งกินกาแฟยามมื้อเช้า เบิ่งปลาแต่ว่าปลาบ่ทันได้ปล่อยง่ายดอก เพราะว่าต้องได้แก้ไขสาอยู่เพราะว่าฝนตกลงมาแล้วน้ำมันไหลเข้าสาได้นี่ ครับ เพราะว่าตรงนี้มันต่ำ แล้ว
นี่คือปลาบูทองครับพ่อเอามาปล่อย
น้ำไหลลงมาแล้วมัน หลวดลงสา
เอามาปล่อยตัวแรก
น้ำปกติมันสิใสกว่านี้พอดีน้ำฝนไหลลงก็เลย
เป็นวันพักผ่อนนะครับของต้าวหยองของพ่อเอ๊ะอีกหนึ่งวันต้าวหยองก็ได้
ครับตรงนี้ก็ไว้นั่งกิน อันนี้คือต้นจำป
เล่นน้ำนะครับสมใจ
ี ครับ
ก็แฟนคลับ FC ก็เห็นแล้วนะครับ
ต้นไม้
แบบมีความสุขพ่อลูกคู่นี้นะครับ ทั้งต้าวหยองทั้งพ่อเอ๊ะนะครับ
เอา ไปอาบน้ำข้างล่างก้อนตัวเนาะ
ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ผ้าเช็ดตัวหนูอยู่ข้างล่างหมดเลย
หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับสำหรับแฟนคลับ
ครับอ่ะ มันค่ำแล้ว
FC ช่องไทยสารคามพาเพลิน
โอ้เพียงไหนนะ ก็เดินไปนู่นเลยเดินไป
แฟนคลับ FC ต้าวหยองพ่อเอ๊ะระเบียบ
ข้างครัวเลย
วาทศิลป์นะครับสำหรับคลิปนี้เห็นต้าวหยองเล่นน้ำแล้วแม่
ครับหมองปลูกยังอีกหลายอยู่พี่น้อง
เดี๋ยวแอดมินไปเล่นมั่งดีกว่าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ
เดี๋ยว